สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ส่วนใครที่รู้ลัคนาของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เป็นตัวแทน สิบสอง เหตุการณ์นะคะ สิบสอง เรื่องราว สิบสอง ภพเรือนที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ การทำนายครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมก็อยากให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ได้ไพ่มาเรียบร้อย สิบสอง ใบนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ มาดูหน้าไพ่กัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ใบแรกก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ อ่ะ เป็นไงปางโอเคค่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วพระพิฆเนศเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของการประสบความสำเร็จนะคะ รวมถึงในเรื่องของการที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างให้มันดีขึ้นได้นะคะสำหรับตัวคุณเองเนี่ย ณ ตอนนี้บางทีคุณอาจจะเจอเรื่องราวนะคะ ที่รู้สึกแย่หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราอะรู้สึกทุกข์ใจ ที่ผ่านมาคุณอาจจะยึดติด คุณอาจจะคิดมาก คุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวล แต่ณตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ย รู้สึกโอเคกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า เช่นมีปัญหาเข้ามานะ คุณอาจจะคิดในใจว่าเออช่างมันมีปัญหาเข้ามาเดี๋ยวฉันจะแก้ไข ไม่ได้จมดิ่ง ไม่ได้ทุกข์นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลนะ ถามว่ามีความเครียดอยู่บ้างไหม มันก็ยังคงมีความเครียดอยู่ แต่ว่าเป็นความเครียด เป็นการตั้งรับแบบมีสติ ไม่ได้สติหลุด โดยพื้นดวงแล้วอ่ะคุณเป็นกลุ่มกว่ากลุ่มคนธาตุดิน ฉะนั้นคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความคิดมาก การวิตกกังวล หรือว่าในเรื่องของความหวั่นไหวอยู่ลึกๆในใจ ในทางกลับกันค่ะภายนอกคุณเนี่ยจะเหมือนปกติเหมือนชีวิตดีๆทุกอย่างเลยแต่ว่าจริงๆแล้วในใจคุณอาจจะมีในเรื่องของความบอบช้ำทางด้านจิตใจนะคะการกดดันต่างๆหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกแย่นะเกี่ยวกับตัวเองปิ๊งจะบอกว่าในเรื่องของอดีตอ่ะมันไม่มีใครแก้ไขได้นะ บางทีอะค่ะเรามักจะมีความคิดนะคะในเรื่องของการวนนะคะปัญหาเดิมๆหรือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือบางทีบางคนอาจจะย้อนกลับไปมองในเรื่องของความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองซึ่งมันไม่ได้เกิดผลดีนะคะบางครั้งค่ะตัวเราเองเนี่ยก็ต้องยอมปล่อยนะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่เพียงแต่ว่าให้จำไว้เลยว่าแล้วกันว่าวันนี้เรายังมีร่างกายที่แข็งแรงเรายังมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งพอดีไพ่หลุดโฟกัสนิดหนึ่งนะคะ โอเคมาคราวนี้ในเรื่องต่อมาที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของงานค่ะในเดือนนี้สำหรับในเรื่องของงานนะคะยังคงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะตำแหน่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีไพ่วดคำนั่นก็คือแพะรับบาป หมายถึงเวลาตอนที่คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ทำผิดพลาดนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันดันมาลงที่คุณนะคะแล้วคุณก็จะไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลยอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานนะคะคุณอาจจะทำงานถูกแล้วแต่บางคนเข้าใจว่าคุณทำงานผิดแล้วเขาก็สื่อสารกันไปแบบนั้นนะคะ ในอีกมุมหนึ่งงานจะมีงานที่ยาก งานที่จะต้องคอยแก้ปัญหาหรืองานที่จะต้องแบบจะต้องให้คุณเป็นคนทำถึงจะแก้ไขปัญหานั้นๆได้นะเช่นบางคนเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของการทำงานหลายหน้าที่นะคะแพะรับบาปยังหมายถึงอะไรงานที่มีปัญหางานที่ผิดพลาดต่างๆคุณอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการต้องเข้าไปแก้ไข ต้องผ่านคุณมันเลยทำให้ในช่วงเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยจะต้องมีสติ ตั้งมั่นเยอะๆนะคะคุณอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวรู้สึกว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นดั่งใจสักเท่าไหร่นักแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยอะค่ะตัวคุณเองเนี่ยสิ่งที่มันมีเพิ่มเติมเนี่ยก็คือในเรื่องของตำแหน่งสุภะเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะยังคงให้รับการสนับสนุนนะคะยังคงแบบคอย support ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะอาจจะช่วยช้านิดนึงหรืออาจจะไม่ทันใจคุณเท่าไหร่นักแต่ถึงเวลาค่ะก็ยังมีคนปกป้องยังมีคน support ไม่ใช่คุณเดียวดายนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยคุณทำแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนหรือว่าในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะการเปลี่ยนแปลงการได้รับงานได้รับมอบหมายที่มันยากเนี่ยมันเป็นการ challenge ตัวคุณมันเป็นการเสริมในเรื่องของศักยภาพในตัวคุณนะคะแล้วก็มีโอกาสนะทำให้ผู้ใหญ่เมตตาจากความตั้งใจนะคะในเรื่องของความทุ่มเทในเรื่องของการทำงานนั้นๆนะคะบางคนเนาะเหนื่อยรู้สึกงานเหนื่อยงานยากจังเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่านะคะตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของความคิดถึงกระทั่งแบบเฮ้ยอยากจะหางานใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยตำแหน่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะคุณอาจจะหนีเสือปะจระเข้นะคะเพราะว่าขึ้นมานะคะ ดินพอกหางหมูนะขึ้นมาหมายถึงอะไรคุณก็จะได้งานเยอะเหมือนเดิมบางคนอยากจะย้ายที่ทำงานอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานให้ได้ที่ทำงานที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วแบบมันมันชิลมากขึ้นมันสบายมากขึ้นไม่ค่ะนะช่วงนี้ดวงคุณเนี่ยจะทำงานเยอะนะคะหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นงานที่ยากๆทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะมีในเรื่องของการที่จะไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือธุรกิจส่วนตัวกลับเป็นเกณฑ์ไพ่ที่ดีมากขึ้นค่ะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ย ในเรื่องของตำแหน่งปุตตะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆไอเดียความคิดสิ่งที่จะเกิดใหม่ในช่วงนี้นี่ มันดีแน่นอนนะคะทำอะไรทำคนเดียวรุ่งแน่นอนนะคะใครอยากจะหาเงินจากอากาศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์การเทรดนะคะหรือว่าการหาความรู้ต่างๆหรือการเป็นนายหน้าคือการทำอะไรเพิ่มเติมครั้งนี้จะเป็นการทำเพิ่มโดยที่อาศัยในเรื่องของความสามารถศักยภาพของคุณบางคนทำอาหารอร่อยชอบค้าขายให้ทำตามนั้นบางคน อาจจะไม่มีในเรื่องของเวลาในเรื่องของการเดินทางเท่าไหร่ให้หันมาโฟกัสในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะรวมถึงในเรื่องของการเป็นนายหน้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นนายหน้านะคะบ้านหรือว่าจะเป็นที่ดินต่างๆอันนี้ถือว่าดีนะคะเพราะว่าในเรื่องของไพ่ใบนี้เนี่ยจะขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งดาวจันทร์หมายถึงความโดดเด่นความสามารถเฉพาะทางความสามารถเฉพาะแบบที่คุณมีเข้ามานะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับประสานงานคนที่ทำงานเซลล์ช่วงนี้คุณหาเงินรายได้เพิ่มกับตรงอื่นได้ดีแน่นอนค่ะทีนี้นะคะย้อนกลับไปในเรื่องของตำแหน่งสหชะนิดนึง สหชะเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเพื่อนด้วยเนาะนะคะมันจะขยายเพิ่มเติมไปในเรื่องของเพื่อนเนี่ยดูแล้วก็คือคุณอาจจะมีเพื่อนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าขึ้นมาเพื่อนบางคนก็จะสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณคุณก็ไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะเป็นราศีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะอดทนถึงแม้จะเจอคนที่ทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักใส่เนี่ยคุณก็ยังพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะคบหาแต่กลับกลายเป็นว่าการที่คุณปล่อยไว้แบบนั้นเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาตอนคุยกับเขา เช่นบางคนนะคะมีเพื่อนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เวลาคุยด้วยแล้วมัน toxic จังเลย คนนี้คุยด้วยแล้วทำไมรู้สึกมันทุกข์เขาเอาแต่ปัญหามาใส่เรา ถึงแม้คุณจะพยายามที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดี พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเขา แต่คุณต้องยอมรับว่ากลายเป็นว่าไอ้พลังงานลบๆตรงนั้นนะคะ มันก็เข้ามากระทบตัวคุณนะคะ ฉะนั้นต่อให้คุณบอกโอเคแค่ไหน คุณพยายามที่จะเป็นที่ปรึกษาชี้แนะคนอื่นแค่ไหน คุณต้องกลับมาชี้แนะกลับมาดูแลหัวใจตัวเองบ้างนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่สะท้อนออกมานะคะ หมายถึงการเจอมิตรเก่าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน บางคนค่ะนะคะ อาจจะเป็น ในเรื่องของการแยกย้ายไม่ได้ทำงานตามถิ่นฐานที่ตัวเองอยู่ แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอได้ไปคุยกับเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียน หรือว่าตั้งแต่สมัยที่คุณทำงานมาหลายปีละ มันก็มีโอกาสเข้ามานะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์การคบหาใครเป็นพิเศษเนี่ยของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณก็ไม่ได้พูดคุยนะคะ หรือว่าให้เจอเท่าไหร่นัก เต็มที่คือเป็นการโทรคุย แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ไปเจอใครอะไรเงี้ย คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่เอา ฉันอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า ทีนี้ไอ้ความสุขกายสุขใจของคุณเนี่ย ด้วยความที่อยู่คนเดียวเนี่ย คุณก็จะหาเงิน ได้ดีแล้วก็ไปส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของการกินอ่ะพูดง่ายๆเลยสรุปง่ายๆเลยความสุขของเราคือการกิน นะไม่รู้ว่าบางคนนะแก้ไขปัญหาหรือคนหาความสุขตรงไหนมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนเลยคุณแค่มีความรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ฉันรู้สึกดีอยู่ในพื้นที่ที่ฉันมีความสุขแล้วก็มีอาหารอร่อยมีขนมขนมนะให้กินแบบเนี้ยคุณก็มีความสุขคุณก็ happy นะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยดีนะคะในเดือนนี้นะการเงินค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สภาพคล่องเนี่ย ก็ดีมากๆนะการหยิบจับอะไรการทำอะไรเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นดวงเปิดสำหรับคุณนะคะในเรื่องของการเงินเพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของการวางแผนมีในเรื่องของการคิดที่จะหารายได้อย่างอื่นเพิ่มทีนี้ไอ้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตั้งใจทั้งหมดอ่ะในเดือนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุยคุณจะต้องทำจริงจังละอย่าโมแต่ไปคิดเยอะ เพราะว่าบางทีอ่ะชาวลัคนาราศีมังกรเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะคิดเยอะอยากจะให้มันยิ่งใหญ่อยากจะให้มันสมบูรณ์แบบคนเรานะคะถ้าเกิดเราเนี่ยรอให้มันสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริง สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องลงไปกับมันก่อนเราต้องลองไปกับมันก่อนแล้วเห็นข้อผิดพลาดแล้วเราก็ค่อยปรับค่อยแก้ไขกันไปนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับที่บ้าน มาดูกัน ตำแหน่งที่บ้านนะคะก็ มีในเรื่องของการที่ญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมาขอความช่วยเหลือนะคะทีนี้ไอ้ความช่วยเหลือเนี่ยมันจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องไหนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการขอความช่วยช่วยเหลือในเรื่องของที่อยู่อาศัยในกรณีที่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะอาจจะมีในเรื่องของญาตินะคะคนในครอบครัวเจ็บป่วยแล้วต้องมาอาศัยนะคะหรือว่าคุณจะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดชั่วครั้งชั่วคราวนะคะอีกอย่างนึงมันก็จะหมายถึงในเรื่องของการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะเวลาตอนที่คุณทะเลาะกันเนี่ยนะภายในครอบครัวแบบนี้มันก็มีการทะเลาะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะครอบครัวก็พร้อมที่จะ support ในระหว่างเดียวกันนะตัวคุณนะถึงแม้จะเหนื่อยหน่ายกับครอบครัวขนาดไหนแต่เอาเข้าจริงๆพอถึงเวลาที่เดือดร้อนคุณก็ไม่ได้ใจจืดใจดำคุณก็ยังพร้อมที่จะช่วยเขานะคะพูดง่ายๆว่ามันเหมือนกับยังรักกันเนี่ยแหละนะคะแต่เพียงแต่การแสดงออกการสื่อสารบางครั้งมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดแล้วเกิดเป็นปมในใจนะคะจนอาจจะต้องแบบถึงเวลาที่แบบมันมีในเรื่องของสถานการณ์อะไรที่จะต้องมานั่งวัดจริงๆแล้วว่าเรามองกันเป็นครอบครัวขนาดไหนเนี่ยถึงจะได้มีโอกาสในเรื่องของการแสดงออกความรักแบบนั้นนะคะทีนี้ไอ้เรื่องการแสดงออกเนี่ย มันก็จะไปสะท้อนนะคะในเรื่องของตำแหน่งคู่ด้วยเพราะว่าตำแหน่งปัตตานีเกี่ยวกับในเรื่องของคู่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาคือบางทีในเรื่องของคู่เนี่ยบางคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่กันจนเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนเป็นคนในครอบครัวมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยตัวคุณเองอ่ะกับคู่ของคุณเนี่ยพูดตรงเกินไปตรงจนไม่แบบไม่รักษาน้ำใจกันนะคะแต่ในระหว่างเดียวกันข้อดีนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วตอนนี้เวลาตอนที่ คุณคิดคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะคิดเห็นแนวทางเดียวกันนะคะคิดแบบเฮ้ยเธอทำแบบนั้นโอเคฉันเห็นด้วยฉันเดี๋ยวฉันจะ support เธอแบบนี้มันกลับกลายเป็นว่ามันพึ่งพาซึ่งกันและกันได้แต่สิ่งที่ต้องระวังไอ้ด้วยความที่ว่ามั่นใจ ทำเร็วนะคะทั้งคู่นี่แหละถ้าเกิดบทที่คุณจะเหมือนกับคุยแล้วแบบ มันมีอะไรที่เห็นต่างอ่ะต่างคนก็เหมือนกับเอาเรื่องราวมาดีเบตกันว่าทำอย่างนั้นสิเป็นอย่างนี้สิอะไรแบบนี้นะคะก็ถอยคนละครึ่งทางนะอะไรที่เป็นแนวเดียวกันเราลุยกันได้แต่อะไรที่แตกต่างเนี่ยก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะคะชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการวางแผนการคิดนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราให้เยอะนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเก็บกดไม่พูดในเรื่องของพฤติกรรมของแฟนพอถึงเวลาอย่างเงี้ยคุณระเบิดขึ้นมาแล้วคุณพูดทีหนึ่งฉะนั้นอะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดปัญหาคุณต้องมีการพูดคุยคุณต้องมีการเคลียร์กันทุกครั้งนะคะส่วนคนที่โสด จะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ก็แรงเกินนะคะตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาโอ้ยตายแล้ว แบบนี้หมายความว่าอะไรคนโสดเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ยังต้องโสดต่อไปคุณอาจจะแอบชอบใครสักคนนึงแล้วคุณเฝ้ามองเขานะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบในเรื่องของลักษณะของอ่าความรักนะคะหรือว่าการที่อยากจะได้เขาเป็นแฟนเหมือนเราแค่มองเขาเราก็มีความรู้สึกสุขกายสบายใจแล้วเนี่ยทีนี้สิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมาก็คือในเรื่องของการดูแลตัวเอง ไม่ว่าคุณนะที่ฟังคลิปนี้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะใดๆก็แล้วแต่ไพ่กำลังจะบอกให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองมากขึ้น หันมาใส่ใจตัวเองหันมาทำอะไรให้ตัวเองดูดีนะคะคือการทำครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทำเพื่อจะให้มีในเรื่องของความรักที่ดีหรือมีคนดีๆเข้ามาแต่การทำครั้งนี้จะทำให้คุณเนี่ยเห็นคุณค่าตัวเองแล้วรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นคุณลองนึกภาพนะ เวลาคุณโทรมแล้วคุณส่องกระจกเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมันรู้สึกแย่จังเลยทำไมมันรู้สึกห่อเหี่ยวจังเลยแต่นะคะเมื่อไหร่ที่คุณได้แต่งหน้าแต่งตัวหรือว่าดูแลตัวเองสักนิดนึงนะเวลาเห็นตัวเองดูดีแล้วมันชื่นใจ มันต้องสร้างนะคะในเรื่องของพลังใจในเรื่องของ inner นะคะโดยการเริ่มต้นจากการรักตัวเองเพราะว่าต่อให้คุณนะคะ ตามหานะคะรักแท้หรือคุณมองคนอื่นมากขนาดไหนถ้าเกิดคุณไม่รู้จักรักตัวเองไม่รู้จักในเรื่องของการดูแลตัวเองมันก็ยากที่คุณจะพบความรักที่คุณต้องการนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของอที่อยู่อาศัยย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันตำแหน่งพันธุที่อยู่อาศัยเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเอ่อการนะที่จะต้องซ่อมแซมที่นี่ซ่อมแซมเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับไฟนะระบบไฟสายไฟต่างๆอาจจะมีปัญหานะคะและต่อมานะคะตำแหน่งปุตตะเนี่ยเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับไอเดียใหม่ๆแต่ที่ขยายเพิ่มเติมเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการที่คุณนะคะมีแนวโน้มนะคะที่อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศบางคนนะคะคาดหวังในเรื่องของการไปต่างประเทศทำเรื่องอยู่คุณมีโอกาสแนวโน้มผ่านสูงในระหว่างเดียวกันในเรื่องของการศึกษานะคะการหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากการหารายได้เนี่ยมันก็โดดเด่นนะคะไม่ว่าคุณจะมีความถนัดอะไรก็แล้วแต่ขอให้ไปให้สุดทางค่ะไพ่ขึ้นมาสนับสนุนแน่นอนให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจตัวเอง ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอริ ตำแหน่งอลินะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคู่กับตำแหน่ง วินาศเลยนะคะ อลิมีไหมอลิมีมันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้จริงใจกับคุณแต่ก็วนเวียนเข้ามาในชีวิตเหมือนจะดีแต่ไม่ดีเหมือนจะให้ใจแต่ไม่ให้ใจนะคะจะเป็นแบบนี้ทีนี้คนนั้นเนี่ยเขาจะมี ลักษณะแบบไหนนะคะเขาดูเป็นคนที่แบบอ่อนข้อนะคะดูเป็นคนยอมคุณดูเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็เหมือนกับบางครั้งเขาก็จะทำตัวอ่อนแอนะคะให้คุณเห็นนะมีการพูดคุยกันทีนี้ในจิตใจลึกๆของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเขามีความอิจฉาริษยาคุณอยู่ไม่รู้ว่าเขาอิจฉาคุณเรื่องอะไรแต่กลับกลายเป็นว่าคือเขาเนี่ยอยากจะเข้าหาคุณเหมือนมองคุณเก่งมองคุณดีแต่ในทางเดียวกันน่ะมันจะมีความอิจฉามีในเรื่องของการแข่งขันเกิดขึ้นเวลาตอนที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณได้ดีขึ้นมาเนี่ยเออเขาจะรู้สึกแบบนั้นน่ะแต่ไม่ต้องสนใจนะแต่ตัวคุณเองอ่ะมีเซนส์อยู่แล้วแหละตัวคุณเองเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าคนไหนเนี่ยที่เป็นคนดีหรือไม่ดีแต่บางครั้งอ่ะปิ๊งบอกไปแล้วใช่ไหมว่าคุณไม่ยอมตัดใครออกไปจากชีวิต ฉะนั้นคนไหนไม่ดีอ่ะ ตัดไปเถอะชีวิตเรามันสั้นเลือกคบคนน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่านะคะอย่าแบบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรามากมายแล้วเรารู้สึกทุกข์ใจนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพนะคะเรามาดูกันตำแหน่งสุขภาพค่ะในเดือนนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของแนวโน้มนะที่จะไปฉีดฟิลเลอร์ทำหน้าหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของแผลอักเสบความผิดพลาดจากการทำนะคะหรือการทำแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผนไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะคะส่วนนะคะคนที่ไม่ได้มีแนวโน้มศัลยกรรมให้ระวังในเรื่องของอาการผื่นแพ้เช่นบางคนอาจจะเปลี่ยนครีมใหม่แล้วทาหน้าแล้วรู้สึกมีอาการแพ้หรือนะคะบางคนอาจจะทานอาหารเสริมหรือใดๆก็แล้วแต่แล้วมันไม่เหมาะกับตัวเองนะคะให้ลองดูให้ check up นิดหนึ่งทีนี้สุขภาพมันก็จะออกมาทางผิวเช่นมีในเรื่องของอาการแพ้มีการ ผื่นคันขึ้นมานะคะหรือว่าหน้าเป็นสิวฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวัง นะคะเกี่ยวกับ อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับในครัวบางคนทำกับข้าวนะคะระวังนะของตกแตกอาจจะไม่ได้มีอะไรสูญหายมากมายแต่ถ้าเกิดตกแตกมันก็รู้สึกไม่ดีนะคะบางทีล้างจานอยู่ทำจานหลุดมือแบบเนี้ยนะคะหรือบางทีทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตกหล่นแตกหักแบบนี้นะ ก็อย่าใจลอยแล้วกัน ทีนี้ในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดมองในเรื่องของการเดินทางอ่ะระหว่างเดินทางใกล้กับเดินทางไกลเนี่ย ช่วงนี้ไพ่สนับสนุนในเรื่องของการเกณฑ์การเดินทางไกลเพราะว่าตำแหน่งสุภะมันสวยถ้าเกิดคุณมีแนวโน้มที่จะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นมาสีชมพูน่ะปิ๊งนึกได้อยู่ที่เดียวเลยไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนาะนะคะพระพิฆเนศที่ฉะเชิงเทรา นะคะถ้าเกิดใครที่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้ทุกข์ใครที่มีความรู้สึกในเรื่องของเอ่ออารมณ์ที่มันไม่นิ่งหรือรู้สึกปัญหาเนี่ยมันหนักเกินแก้ไขแล้วให้ลองไปไหว้แล้วอย่าลืมนะไพ่ใบแรกของคุณที่เป็นตัวตนเนี่ยก็ขึ้นมาพระพิฆเนศทีนี้ปางสีชมพูที่มันใหญ่แล้วก็อลังการที่สุดเนาะหรือว่าที่คนรู้จักเยอะมันก็คือที่ฉะเชิงเทรานะแล้วก็มีอีกหลายวัดเลยนะที่อยากจะแนะนำแต่เอาเป็นว่าหลักๆที่คุณจะไปเนี่ยอยากจะให้ไปที่นี่มากกว่านะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของการทำบุญเสริม ดูสิ ถ้าเกิดจะทำบุญเสริมให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรอ่าทำบุญเสริมนะอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการทำบุญนะคะการถวายเทียนคู่นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์นะจะจะไปเองก็ได้หรือจะบริจาคก็ได้แล้วแต่แต่ในกรณีที่บริจาคนะคะอยากให้ใช้ในเรื่องของกำลังของดาวจันทร์กับพระราหูนั่นก็คือเลขสองแปดแปดสองคุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ในยอดนั้นมีเลขแปดหรือเลขสองเข้ามาหรือมีทั้งสองตัวได้ก็ยิ่งดีนะคะการขอครั้งเนี้ยเวลาตอนที่คุณจะทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณขอเฉพาะแบบเฉพาะเรื่องอย่าไปขอแบบไม่เจาะจงนะคะบางทีมันได้อะไรมาแล้วมันไม่ชัดบางคนอาจจะมีในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจหรือบางคนอาจจะเหมือนกับหวังในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณขอเลยคุณอยากได้อะไรคุณต้องการยอดเท่าไหนเอาแบบไม่เกินจริงเอาแบบที่แบบมันเป็นไปได้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่มันจะได้แบบนั้นส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะ เกี่ยวกับโชคลาภนะโชคลาภมีไหมอ่ะจริงๆอะโชคลาภมีแต่โชคลาภจะมาจากไหนนะโชคลาภจะมาจากเลขเดิมอะเลขที่คุณเคยซื้อประจำเนี่ยไพ่ขึ้นมากงกรรมกงเกวียนหมายถึงวงล้อหมายถึงการเกิดซ้ำนะคะฉะนั้นเลขไหนที่คุณซื้อแล้วก็ตามมานานแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มาสักทีวะเลขนี้อ้าวในเดือนนี้ล่ะค่ะมีแนวโน้มที่เลขนั้นจะกลับมานะคะส่วนต่อมานะคะก็คือเลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะจะมีทั้งหมดสี่ใบนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะเลือกให้แล้วก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกันเนาะอุ้ยตายละอ่ะหลุดมาสองเอาสองใบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ได้เรียบร้อยละดูกันสิ หนึ่ง สาม สาม เก้านะคะหนึ่ง สาม สาม เก้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งเลขสามสามารถแทนค่าเลขแปดได้เลขเก้าสามารถแทนค่าเลขหกได้แล้วก็มีในเรื่องของเลขเบิ้ลด้วยนะคะก็ลองดูแล้วกันก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.